แม่น้ำคด ส่วนน้ำนั้นไม่คด ไม่แกล้งปด ดูให้ดี มีเหตุผล กายกับใจไม่ลามก ไม่วกวน แต่กิเลสแสนกล นั้นเหลือคด จิตล้วนๆนั้นเป็นประภัสสร กิเลสจรครอบงำทำยุ่งหมด กิเลสเปรียบลำน้ำที่เลี้ยวลด จิตเปรียบน้ำตามกฎไม่คดงอ อันจิตว่างมีได้ในกายวุ่น ในน้ำขุ่น มีน้ำใส ไม่หลอกหนอ ในสงสาร มีนิพพาน อยู่มากพอ แต่ละข้อ งวยงงชวนสงกา พระตรัสให้ตัดป่า อย่าตัดไม้ ไม่เข้าใจ ตัดได้อย่างไรหนา รู้แยกน้ำ จากแม่น้ำ ตามว่ามา จึงนับว่าผู้ฉลาด สามารถเอ่ย ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์อัตมภาพพระมหาอภิสิทธิ์ทิตะวันโน มาพบกับท่านผู้ฟัง ในคลื่นสถานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ซึ่งออกอากาศจากวัดหลานแซะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นสามค่ำเดือนหนึ่ง ซึ่งช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศ ก็ตกลงมาอย่างหนัก แล้วก็น้ำท่วม ทุกพื้นที่ ทุกอำเภอ หมายถึงจังหวัดพัทลุงนะ บริเวณ จังหวัดใกล้เคียงก็ท่วมเหมือนกัน ก่อนหน้านี้หนักสุดที่สุราษฎร์ธานี มานครศรีธรรมราช ก็ พัทลุง แต่จริงๆมวลน้ำหรือปริมาณน้ำเนี่ยไม่ได้มาจากทาง ทิศเหนือลงมาทิศใต้นะ <laughs> แต่มาจากทุกทิศทางเพราะฝนตกมาจากฟากฟ้า และจังหวัดพัทลุงก็ได้รับน้ำ <clears throat> ที่มาจากทิศตะวันตกด้วย มามากมาย ทีนี้ <coughs> อำเภอควนขนุนนี่ปีนี้ก็ท่วมหนักเหมือนกัน น้ำไหลมาจากเขื่อนท่าเนะ นี่มาทุกปี ปีนี้แม้บางคนจะบ่นว่าน้ำท่วมทำไมแก้ปัญหาไม่ได้สักที ที่สี่แยกโพทองตรงนั้น แต่ถ้าย้อนดู เรื่องราวของ ความเป็นมา เรียกว่าน้ำท่วมแต่ละปีนี่ ก็ เคยมีหนักกว่านี้นะ แต่หลังจากที่มีการขุดคลองแล้วก็ขยาย ลำคลอง ให้น้ำไหลได้สะดวก มันก็เลย ไม่หนักเหมือน คราวท่วมใหญ่ แต่ก็ยังมีคนต้องการให้แก้ปัญหา ให้หมดไป โดยโดยโดยไม่ท่วมถนน ไม่ว่าจะท่วมบ้านเรือนบ้าง วัดลอนี่ไม่ ทุกปีถ้าบาท่วมนัก <laughs> จมน้ำทุกปี ซึ่งจะแก้ปัญหาได้ตลอดหรือไม่ก็ คงต้องใช้งบประมาณมาก มากไม่น้อยอ่ะใช้มากละงบประมาณ แต่ทีนี้ก็ต้องมีวิธีการ ที่วางแผน จัดการน้ำอย่างดี นะแต่เชื่อว่าแก้ได้แต่จะแก้แม้ว่าจะต้องใช้งบประมาณปริมาณมาก ก็คือการ ขยายคูคลองให้กว้างขึ้น ลึกขึ้นแล้วก็ตลอดเส้นทางตั้งแต่จาก เขื่อนท่าแนะไปจนถึงทะเลน้อยกันเลยทีเดียว นะให้น้ำมันไหล แต่ระหว่างที่ดูข่าวเนี่ยอาตมาก็เกิดความคิดอย่างหนึ่งขึ้นมาว่า ไม่รู้ใครคิดหรือยังแต่อาตมาคิดแล้วว่า เวลาเราเดินทางเข้าเมืองจังหวัดพัทลุงนี่มันจะมี อยู่จุดหนึ่งที่ มี มีเครื่องดันน้ำท่านผู้ฟังใครอยู่พัทลุงลองสังเกตดู ก่อนเข้าเมืองซ้ายมือนะ ตรงนั้นมันจะมีเครื่องดันน้ำเวลาบริเวณนั้นมีน้ำท่วมหรือฝนตกหนักนี่เครื่องนั้นก็จะทำงานทันที แล้วแล้วก็หมดปัญหาเรื่องน้ำท่วมถนนอีกต่อไป ทีนี้ถ้าสี่แยกโพธิ์ทองเอามาใช้ระบบนี้ร่วมด้วย ก็คิดว่า ถ้าไม่บรรเทา ให้น้ำ ลดลงก็อาจจะทำให้น้ำไม่ท่วมอีกต่อไปเลยก็ได้ เพียงแต่ค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่ก็ ลองไปศึกษาแนวทางกันดูนะผู้ที่ มีอำนาจในการบริหาร เรื่องของท้องที่ท้องถิ่น นะ หากจะพูดถึงเรื่องความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วมนี่ผลกระทบมันก็หลากหลายนะ ทั้งเรื่องของชีวิตทรัพย์สิน เช่น ความเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่มาจากน้ำ หรือ พืชพันธุ์ทางการเกษตร บ้านเรือนได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนี่สำคัญที่สุดนะ ทรัพย์ภายนอกนี่ เสียหายสูญหาย ทำลายไปก็สามารถหาใหม่ได้แต่ถ้าเรายังมีกำลัง ส่วนชีวิตถ้า เสียแล้วก็ หาใหม่ไม่ได้มีเกิดใหม่อย่างเดียว <laughs> แล้วการเกิดใหม่ไม่รู้จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือไม่ ชีวิตจึงสำคัญมากกว่าทรัพย์ ควรจะดูแล ให้ดี นะทั้งเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บเรื่องของอาหารการกิน นะ ที่มากับน้ำ นี่เรื่อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อวาน คุณยาย โสภาเรืองมาอยู่ที่บ้านสวนเนี่ย ท่านโดน งูเห่ากัด งูเห่ากัดที่เท้า อาตมาก็ ถามท่านว่า ทำยังไงจึงโดนมันกัด คุณยายก็บอกว่าลงไป ที่บ้านบ้านท่านเป็นบ้านยกยกสูง ยกสูงแต่ไม่สูงมากสูงพอประมาณ สัก สักเมตรได้ เป็นบ้านยกมีใต้ถุน ทีนี้ที่ด้านหลังบ้านนี่จะมีบันไดลงไปคล้ายๆครัวอย่างนั้น ท่านก็ลงไปเดินแล้วก็ โดนงูกัด ก็ ญาตินำส่งโรงพยาบาลควนขนุนได้ทัน แล้วก็ก็ฉีดเซรุ่ม อ๋อก่อนก่อนจะนำไปถึงโรงพยาบาลก็มีการตีงูด้วย ตีงูเพื่อถามว่าตีหรือฆ่ามันทำไม ไม่ใช่เป็นการฆ่าเพื่อ ระบายความโกรธความแค้นนะที่มากัดแต่ว่า โดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าโดนสัตว์มีพิษหรืองูกัด ทางการแพทย์เขาแนะนำว่าให้ตีงูนำมาด้วยเพื่อ จะได้ทราบประเภทของงูชนิดนั้นๆแล้วทำการรักษาหรือฉีดเซรุ่มได้ตรงกับพิษของงู คือแก้พิษงูได้ถูกต้อง คุณยายโสภาก็ได้รับการฉีดเซรุ่ม ไป สิบ เขาเรียกเป็นอะไร สิบเข็มหรือสิบอะไรสิบสิบขวดอ่ะนั่นแหละ อาการปลอดภัยแล้วตอนนี้ นะ ก็เลย <coughs> พูดคุยกับท่านนะท่านยังพูดคุยได้ปกติไม่ได้ ไม่ได้ซึมไม่ได้ง่วง ก็ถามว่า เออระมัดระวัง บ้างไหมคุณยายบอกว่า ก็ไม่ได้ระวังนั่นแหละ เดินไม่ได้ดูกันด้วยนะ จึงบอกว่า ก็อย่าเพิ่งไปแล้วกันนะช่วงนี้ฝนตก เพราะ ก่อนหน้านี้คุณยายโสภาท่านท่านบอกว่าท่านเคยเสียชีวิตไป แล้วก็ไปเห็น สวรรค์ชั้นจุฬามณี ท่านเล่าอย่างนั้นนะ <laughs> สวรรค์ชั้นฟ้าจุฬามณี ในทางพระพุทธศาสนาก็มีนะ ที่ชื่อจุฬามณีก็เป็นพระเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งเป็นที่บรรจุพระเกศธาตุ คือ เส้นผมของพระพุทธเจ้า ที่ตัดเมื่อครั้งออกผนวด แล้วก็พระตาตาธาตุพระตาตาธาตุก็คือ คือคือฟันพระทนหรือฟันที่เป็นเขี้ยวเรียกพระเขี้ยวแก้ว เดี๋ยวนี้ที่ประเทศจีนก็มี เคยนำมา ให้ชาวไทยได้กราบสักการะบูชา เนี่ยเป็นพระเขี้ยวแก้วอยู่ที่ชั้นจุฬามณี พระอินทร์นะเพราะว่าพระอินทร์นำไป <laughs> นำไปที่สวรรค์ชั้นจุฬามณี เลยบอกคุณยายโสภาว่าอย่าเพิ่งไปนะฝนตกตก <laughs> เออแกบอกเออยังยังไม่รีบไป เพราะฉะนั้นญาติโยม ช่วงนี้น้ำท่วม หนักแล้วก็ต้องเฝ้าระวังสัตว์มีพิษ แต่ว่าบางที การป้องกันมันก็มีหลากหลายขึ้นอยู่กับว่าบ้านของท่านมีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าบ้านของญาติโยมท่านไหนมีต้นไม้ ขึ้นรก ก็อาจจะต้องระมัดระวังมากหน่อย ติดอุปกรณ์ป้องกัน บางบ้านก็มีมุ้งลวดป้องกันทั้งยุงป้องกันทั้งสัตว์มีพิษ หรือ ถ้าบ้านของท่านยังไม่โดนน้ำท่วม แต่มันก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะว่า สัตว์พวกนี้เวลามันมาเพราะมันหนีน้ำจริงๆมันไม่อยากมา มาทำร้ายมนุษย์หรือคน มันก็อยากอยู่ตามธรรมชาติในป่าของมันแต่ว่าพอน้ำท่วมน้ำจมหมดมันไม่มีที่อยู่มันก็เลยมาที่บ้านคน ทีนี้บ้านญาติโยมท่านไหนยังไม่จมทั้งหมดยังพอมีพื้นดินพื้นทรายบริเวณรอบวัด ก็อาจจะใช้สมุนไพรก็ได้ เขาบอกว่า งูนี่ไม่ชอบมะกรูดมะนาว หรือบางคนบอกว่าน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง ที่ร้านซ่อมรถที่เขาใช้แล้วนะเอามาราดราดโรยโรยโปรยโปรย บางคนก็บอกมันไม่ชอบ กำมะถัน บางท่านก็บอกว่ามันไม่ชอบน้ำส้มสายชู <laughs> ก็มี มีหลายความรู้ในการป้องกันงู แต่ สิ่งที่จะป้องกันได้ดีที่สุดเนี่ย ก็คือสติ เวลาเดินเวลาเหยียบเวลาย่างก็ต้องดูต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงนี้ แม้ว่าสติเราต้องใช้ตลอดเวลาทุกเมื่อทุกช่วง ไม่ว่าฤดูกาลไหน สติมันโตสตาพัทธัง คนมีสติเป็นผู้เจริญทุกเมื่อ สติมันโตสุเวสโย คนมีสติประเสริฐตลอด ทุกวันน่ะ <coughs> ต้องมีสติ ทีนี้ <coughs> การป้องกันสัตว์ก็มีทั้งเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็ การระมัดระวังสติอย่างที่กล่าวแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ต้อง ไม่ประมาทในชีวิตเรื่องอื่นๆด้วย หรือทรัพย์สินเสียหาย เราก็ต้องทำสองอย่าง หนึ่งทำการ ซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ สองต้องทำใจ อย่าไป เสียใจอาวรอาวรณ์หรือว่า ทุบอกชกหัว กินไม่ได้นอนไม่หลับกับความสูญเสีย เพราะว่ามันเป็นเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ ก็ทำกันต่อไป นี่เห็นในโซเชียลวันก่อนที่วัดลานแซะนี่อุโบสถหลังคา พังลงมา เห็นโยมแม่ชีสุมาลี โพสต์ใน เฟซบุ๊ก เรื่องของอุโบสถนี่ จริงๆเป็นสิ่งที่สำคัญลำดับต้นเลยนะทุกๆวัด วัดที่มีอุโบสถเนี่ย เพราะเท่ากับว่าเป็นหัวใจของวัดเลย เพราะพิธีกรรมทางศาสนาสังฆกรรมต่างๆการบวชก็ดี หรือว่าการสวดมนต์ เรามักจะใช้ที่อุโบสถ ยิ่งถ้าเป็นอุโบสถเก่าด้วย ยิ่งมีคุณค่า ทางประวัติศาสตร์ความเป็นมา จึงควร รักษา อย่างโบสถ์ของวัดลานแซะนี่ก็มีการพัฒนาปรับปรุงประยุกต์ มีการติดกระจก แต่ก็ยังรักษาไม้เดิม เอาไว้อย่างสวยงาม ทีนี้การรักษาไม้เดิมนี่แหละพอถึง ฤดูกาลฝนเหมือนฝนตกหนักในช่วงนี้ ผลกระทบก็อย่างที่เห็นก็คือหลังคาพัง กระเบื้องแตกหัก เห็น หลวงพ่อเจ้าอาวาสและก็พระคุณเจ้า ลูกศิษย์ลูกโยม <laughs> ก็ช่วยกัน เรียกว่า <coughs> ซ่อมแซมไม่ได้ใช้งานกันต่อไป นะ เนี่ยเป็นโบราณ สถานที่ยังใช้งานได้อยู่ เข้ากับภูมิทัศน์ของวัดอย่างดี ทีนี้บ้านของญาติโยมก็เช่นกันนะบางทีมันก็ จำเป็น ที่เราต้องดูแลรักษาแม้ว่าจะเกิด ภัยทางธรรมชาติ ก็ต้องดูแลรักษาอาจจะบ้านอิฐบ้านปูนบ้านไม้ มันก็พังทั้งนั้น เพียงแต่ว่ามันจะถึงเวลาพังตอนไหน อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของกาลเวลา เราจึง ต้องทำการปฏิสังขรณ์รักษาดูแลกันต่อไป แล้วก็ทำใจอย่างที่ว่าแล้ว ให้ใจอยู่กับธรรมะ <coughs> แล้วเราก็จะ ทำหน้าที่ด้วยความ ไม่ทุกข์ พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ธรรมะเพื่อ ให้คนนำมาใช้ ใช้จริงๆนั่นแหละไม่ใช่ รู้อย่างเดียว ไม่ใช่รู้เพื่อรู้นะแต่รู้เพื่อปฏิบัติแล้วออกจากทุกข์ ถ้าปฏิบัติได้นี่ก็จะ ทำให้การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารของเราก็จะสั้นเข้า คนที่บรรลุพระโสดาบันนี่ เรียกว่าการเวียนว่ายตายเกิดก็จะสั้น เจ็ดปีหกปีห้าปีสี่ปีสามปีสองปี เจ็ดเดือนหกเดือนห้าเดือนสี่เดือนสามเดือนสองเดือน หรือว่าเจ็ดวัน ถ้าปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ ธรรมก็จะบังเกิด เนี่ยไม่ว่าท่านจะ เคยปฏิบัติมาก่อนหรือไม่แต่เมื่อปฏิบัติธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อานิสงส์ก็จะบังเกิดขึ้นทันที เวลาที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่เคยตรัสว่า ให้ แสวงหาทางที่จะพ้นทุกข์ แล้วก็บอกภิกษุทั้งหลายว่าเธอจงไปอนุเคราะห์ชาวโลก อาศัยความเมตตา อาศัยความกรุณา ไปแล้วก็ให้เขาได้ฟังธรรม ให้เขาใช้คำว่าเงี่ยโสตลงสดับธรรม ให้จิตรับรู้ธรรม และเจริญ สัมปชัญญะ เจริญปัญญาขึ้นมา ตรงนี้สำคัญมาก พระพุทธเจ้าก็ดีสาวกของพระพุทธองค์ก็ดี ในการเผยแผ่ธรรม ก็จะมีความ น่าเลื่อมใส อยู่หลายๆประการ เป็นต้นว่ามีความเมตตา คนเมตตานี่ ใครเห็นใครรักใครทักใครชมเพราะว่า มันสบายใจ มีความเมตตานำหน้า แล้วก็มีความน่าเคารพ เพราะว่า อย่างเราเห็นพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านทำกิจของสงฆ์บิณฑบาตกวาดวัด หรือว่าไปกิจนิมนต์ท่านทำหน้าที่ของพระนี่เราเห็นแล้วก็สบายใจ น่าเคารพอบอุ่นใจ บางคนบอกว่าเวลามนต์ปลามาทำบุญบ้านแล้วบายใจ <laughs> อุ่นใจ เนี่ยน่าเคารพ น่ายกย่องในคุณธรรมของท่าน แต่ละรูปแต่ละองค์ก็น่ายกย่อง แม้ว่าความรู้ความสามารถแตกต่างกันออกไปแต่ว่าท่านก็มีคุณงามความดี โดยเฉพาะในการบวชเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา นี่เป็นที่น่ายกย่อง แล้ว สังเกตดูว่าพระคุณเจ้าทุกๆรูปเนี่ยท่านจะ พูดแต่สิ่งที่ดี ไม่ได้พูดให้โยมไปทำสิ่งไม่ดีไม่ได้พูดให้โยมไปประกอบอบายมุข แต่พูดให้โยมละเว้นอบายมุข ละเว้นอกุศลประพฤติสิ่งที่เป็นกุศล เนี่ยถ้อยคำท่านดี เนี่ยบางครั้ง พระคุณเจ้าที่ ไปเผยแผ่ธรรมะก็อาจจะถูกต่อว่าต่อขานบ้าง หรือคนไม่เข้าใจบ้างคนเข้าใจผิดบ้าง หรือคนเข้าใจแล้วแต่ว่า จิตมันต่อต้านท่านก็อดทน มีความขันติมีโสรจะ จากคำกล่าว คำติฉินนินทาต่างๆ แล้ว <coughs> สาวกของพระพุทธองค์นี่ ต้องมีการพัฒนาตนด้วย นะ ถ้าเกิดว่าไม่พัฒนาธรรมะมันก็จะไม่กว้างขวาง นะ เหมือนที่เคยกล่าวกับท่านผู้ฟังว่า ครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่านบอกว่าอยากให้ลูกศิษย์เก่งกว่าโดยไม่ได้อิจฉาริษยาลูกศิษย์ที่เก่งกว่า เพราะถ้าเกิดว่า ให้ลูกศิษย์เก่งเท่ากับอาจารย์นี่ ความรู้มันก็จะไม่พัฒนาเติบโตขึ้นไป แล้วก็ไม่ถ่ายทอด ให้กับลูกศิษย์รุ่นต่อไปได้แต่ว่าท่านอยากให้ลูกศิษย์เก่งกว่าอาจารย์ เนี่ย แล้ว ก็จะไม่มีการชักจูงชักชวนในทางเสื่อมเสีย ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอย่างที่กล่าวแล้ว จัดเป็น กัลยาณมิตร พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลที่เมตตาปรารถนาดีนั้น เป็นมิตรที่ เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรคือมิตรที่ดีมิตรที่ประเสริฐ ควรคบบุคคลเช่นนั้น นะเพราะว่าท่านทำหน้าที่ของท่านดีแล้ว โดย มีพระองค์ทรงเป็นแบบแผนแบบอย่าง เช่นพุทธกิจที่พระองค์ทรงดำเนินมาตลอดพระชนชีพ สี่สิบห้า พรรษาหรือ สี่สิบห้า ปี เรียกว่าปุเรภัตกิจ ก่อน ฉันภัตตาหารเนี่ยพระองค์ก็ทำหน้าที่ก่อนละ เช่นการไปโปรดคน การเสด็จไป สั่งสอนคนแล้วคนที่ไปสอนมีทุกระดับชั้น ตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆผู้ใหญ่ คนเฒ่าคนแก่ ท่านก็สอนทั้งนั้น อย่างเมื่อวานนี้นำเรื่องของ บุคคลที่เห็นท่านแล้วเกิดศรัทธาเป็นบุญ ก็คือมัตตกุณดาลี นอนเจ็บไข้ไม่สบายไม่ไม่สบายเจ็บป่วย เหมือนกับผู้ป่วยติดเตียงนะ พอเห็นพระฉัพพรรณรังสีหรือแสงของพระพุทธเจ้า บุญก็เกิดปีติขึ้นมา โปรด หรือบางครั้งก็ไปโปรดคนที่กำลังกระทำความเชื่อที่ผิดอยู่ เนี่ยช่วงนี้ญาติโยมเดินทางไปไหนก็เห็น น้ำท่วมทุกพื้นที่ ธรรมดาของเด็กๆนี่พอเห็นน้ำท่วมก็ชอบกระโดดเล่นน้ำก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ บางครั้งอาจจะมีไม้มี สิ่งแหลมๆมีสิ่งที่อันตรายอยู่ในน้ำซึ่งมองไม่เห็น อาจจะอันตราย หรือสิ่งที่อันตรายกว่านั้นก็คือระวังเรื่องไฟฟ้า ไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าช็อตนี่อันตรายเหมือนกันน้ำท่วมท่วมนี่ เสียชีวิตมาหลายรายแล้วนะ เนี่ยก็ต้องระมัดระวัง พระพุทธเจ้าเคยเสด็จไปเห็นคน ดำผุดดำว่ายอยู่ในน้ำ แต่ไม่ช่วยไม่ใช่ไปช่วยคนตกน้ำนะ พระพุทธเจ้าไปโปรด ไปถามว่าทำอะไร คนคนนั้นก็คือสิงคาลมานพ ซึ่งแกบอกว่าแกไหว้ทิศ พระพุทธเจ้าถามว่าไหว้ทำไม สิงคาลมานพบอกว่า ก่อนตายนี่คุณพ่อได้สั่งเอาไว้ ว่าต้องไหว้ทิศเป็นประจำ <laughs> พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่าแล้วรู้ความหมายของการไหว้อย่างที่คุณพ่อสั่งเอาไว้หรือไม่ สิงคาลมานพก็บอกว่าไม่รู้ ท่านสั่งให้ไหว้ก็ไหว้ พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่าจริงๆที่ท่านสั่งไว้นั้นดีแต่ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกก็คือต้องรู้เหตุผลด้วย ท่านหมายถึงว่าการบูชานั้นบูชาบุคคลที่ควรบูชา เช่นไหว้ พ่อแม่ไหว้อาจารย์ให้ความเคารพเพื่อน ดูแล บุตรภรรยา <coughs> หรือว่า ดูแลบ่าวไพร่ แล้วก็ทำบุญให้กับ สมณพราหมณ์ ผู้อยู่สูงกว่าเราเรียกว่าทิศหกนั่นเอง นี่คือการ เสด็จของพระพุทธเจ้า ซึ่งไปโปรดบุคคลให้ได้รับประโยชน์ทุกชนชั้น อย่างที่กล่าวแล้ว ทีนี้บุคคลผู้ได้พบเห็นพระพุทธเจ้า ก็จะ วาง กิจอย่างอื่นที่ทำอยู่ เป็นเหมือน ได้พบของดีเนี่ยเราถ้าพบของดีแล้วเราจะทิ้งของไม่ดี หรือว่าบางครั้ง การงานหน้าที่ที่เราทำอยู่ ถ้าพบบุคคลสำคัญ มาผ่านเข้ามา เราก็จะพักการงานนั้นเอาไว้ก่อน แล้วก็ ตั้งใจฟังธรรม ให้เกิดประโยชน์เพราะสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำคัญที่สุด ก็คือธรรม นะ ถ้าเกิดว่าผ่านไปแล้วก็บางทีก็เสียโอกาสไม่รู้ว่า เมื่อไหร่หรือชาติไหน จะได้มีโอกาสได้พบกับพระธรรมอีก เพราะพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ประกาศ เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ผู้ที่นำไปปฏิบัติ เพราะเป็น ธรรมะจริงๆได้รับประโยชน์จริง โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้ว ผู้ที่ปฏิบัตินั้น ก็จะเป็นตัวอย่างแก่บุคคลอื่นต่อไปด้วย นะ <coughs> แล้วเป็นเรื่องที่ ผู้ฟังนั้นฟังแล้วต้องเข้าใจได้นะ ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจพระพุทธเจ้าก็จะไม่ไม่สอนให้เสียเวลา นี่ตรงนี้สำคัญมาก เพราะแต่ละคนในโลกนี้นั้นมีความต่างกัน จึงจำเป็นอยู่เองที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพระอริยสาวกก็ดี ที่ท่านมีความรู้มีความสามารถที่ท่านจะต้องยึดหลัก เจ็ดประการดังต่อไปนี้เอาไว้ หนึ่งคือธรรมัญญุตา รู้จักเหตุรู้จักผล บุคคลที่มาเกี่ยวข้อง สองอัตถัญญุตา รู้จักผลว่าเกิดจากเหตุอะไร สามอัตตัญญุตา รู้จักตน ตนคือบุคคลตัวตน ทั้งโดยชาติกำเนิดโดยฐานะว่าเป็นคนอย่างไร รู้จักรูปนามนั่นแหละรู้จักตน มัตตัญญุตารู้จักประมาณ คำว่าประมาณนี้ใช้ได้กับทุกๆอย่างหลายสิ่งหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาเรื่องของการอุปโภคบริโภค เรื่องของการใช้สิ่งของต่างๆต้องรู้จักประมาณ กาลัญญุตาเป็นที่รู้จักการ เช้าสายบ่ายค่ำนี้รู้จักว่าการนี้ ควร ทำกิจการงานใด ปริสัญญุตารู้จักบริษัท บริษัทบริษัทก็คือประชุมชนที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ว่าบุคคลนั้นเขามีวิถีชีวิตอย่างไร มีประเพณีวัฒนธรรมอย่างไร ปุกละ หรือว่าปุกลัญญุตา รู้จักบุคคลอันนี้ตรงตัวเลย <laughs> บริษัทก็คือหลายๆคนมารวมกันแต่ปุกโลปุกละนี่ก็คือรู้จักบุคคล ตรงตัวเลย การแสดงธรรมการถ่ายทอดก็ไม่ ไม่เยินเยอะ เน้นให้เข้าใจง่าย ไม่ออกนอกเรื่อง ไม่ไปโลกประจันไม่ไปนอกโลก <laughs> เคยมีคนถามเหมือนกันว่า ชาติหน้ามีมีไหม หรือว่า ในจักรวาลนี้ที่นอกเหนือ ตาเรามองเห็นนั้นมีมีมีอยู่หรือไม่มีอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าก็บอกว่า โดยปกติพระองค์จะไม่ตรัสตอบไม่ตรัสตอบนะ หรือถ้าตอบก็บอกว่าอย่าไปรู้เลย มันไม่ใช่หนทางที่ที่จะพ้นทุกข์ <laughs> เอาเรื่องที่อยู่ตรงหน้าดีกว่า เอาเรื่องปัจจุบันดีกว่า นี่ อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ ให้ผู้ฟังได้รับประโยชน์สูงสุด และบางครั้งก็ทรง อุปมาอุปไมย ยกตัวอย่างอุปกรณ์ประกอบที่อยู่ใกล้มือ เช่นถ้าไป เทศนาไปสั่งสอนในป่า เคยมีเหมือนกันนะทรง ไปสอนที่ป่าประดู่ลายเมืองโกสัมพี และก็ทรงหยิบใบไม้ประดู่ลายใส่กำพระหัตถ์ ถามภิกษุทั้งหลายว่า ใบประดู่ลายในพระหัตถ์กับในป่าอย่างไหนมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าในป่ามากกว่าพระเจ้าข้า แล้วก็ตรัสต่อว่าสิ่งที่เราตรัสรู้นั้น เปรียบเสมือนใบไม้ประดู่ลายทั้งป่า แต่ที่นำมาสั่งสอนนั้น เหมือนใบไม้ในพระหัตถ์หรือเพียงแค่กำมือเท่านั้น นั่นหมายความว่า เน้นสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆถามว่าสิ่งที่ตรัสรู้อย่างอื่นไม่เป็นประโยชน์หรือเป็นประโยชน์ แต่ว่าอาจจะไม่เป็นประโยชน์สำหรับบุคคลคนนั้นในขณะนั้น คือไม่จำเป็นต้องนำมามาใช้ ก็ไม่นำมา ในท่านฟัง สรุปว่า พระพุทธเจ้าและสาวก จะพูดแต่เรื่องจริงถูกต้องเป็นประโยชน์ ผู้ฟังฟังแล้วชอบใจมีความสบายใจ ไม่เลือกที่รักไม่ผลักที่ชัง นะ รู้จักการ นะรู้จักเลือกคำพูด นะและรู้จักอุปนิสัยของผู้ฟัง บางคนก็มีราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตศรัทธาจริตพุทธิจริตวิตกจริต เนี่ยรู้แล้วก็สามารถทำให้เขาเข้าใจธรรมะ ที่เหมาะแก่ พฤติกรรมของตนของตน เหมือนกับดอกบัว บัวพ้นน้ำบัวปริ่มน้ำบัวเสมอน้ำบัวใต้น้ำ เนี่ยนี่ตอนนี้น้ำท่วมก็ ให้ใจของเรานั้นอยู่เหนือน้ำ <laughs> คือไม่จมน้ำยกจิต ให้อยู่เหนือไตรลักษณ์ แล้วก็เจริญใน พระธรรมคำสั่งสอนยิ่งขึ้นไปนะท่านผู้ฟังเวลาหมดแล้วขออนุโมทนาการติดตามรับฟัง ที่สุดนี้นอกจากคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี